พุทธธรรมสำหรับนักบวช ในเช้าของวันที่ 14 มีนาคม พ.ศ. 2560 ณ สวนธรรมิกราช ข้าพระพุทธเจ้า ที่เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่าน เพื่อทูลถามปัญหาธรรม เพื่อนำมาประพฤติปฏิบัติตามต่อจากคลิปของการทำให้เข้าถึงสมาธิ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ที่เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านแล้ว จึงได้ทูลถามพระองค์ท่านไปดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา เราควรทำตนให้เข้าถึงเข้าใจการทำสมาธิ เมื่อเราเข้าใจการทำสมาธิและทำได้แล้ว เราก็จะเกิดปัญญา พระพุทธองค์เจ้าขา เราจะมีวิธีนำเอาสมาธิมาทำให้เกิดปัญญาเช่นไรบ้างล่ะเจ้าคะ
พระยาธรรมเอ่ย สมาธินั้น มันมีการให้ก่อเกิดปัญญา โดยธรรมชาติอยู่แล้วลูก สมาธิทำให้จิตสงบ เมื่อจิตสงบไม่ว้าวุ่น ก็จะมองเห็นความเป็นจริง บุคคลผู้ที่รู้จักนำเอาสมาธิมาทำให้ก่อเกิดปัญญานั้น เขาประพฤติปฏิบัติเช่นนี้ลูก ลูกเอ๋ย การที่เรา นั่งสมาธิ จนจิตสงบแล้ว เราก็ควรจะพิจารณา ให้เราเข้าใจ ในกฎแห่งกรรมลูก เข้าใจว่า สิ่งนี้ที่เกิดขึ้นกับเรา ไม่ว่าจะดีบ้าง เรื่องไม่ดีบ้าง สิ่งนั้น ที่เกิดขึ้น เรานำมาพิจารณา ค้นหาดูให้เจอ ว่าเรานั้น ได้ทำกรรม ที่ดีไว้ ได้ทำกรรม ที่ไม่ดีไว้ บัดนี้ จึงส่งผลมา พระยาธรรมเอ่ย สมาธิให้กำลัง สมาธิ ให้ความสงบ ให้ความสว่าง แต่เรา จะรู้จักนำมา ใช้หรือเปล่า นั่นก็ขึ้นอยู่กับ ตัวของบุคคลลูก และถ้าหากว่าเรา รู้จักนำมาใช้ โดยการพิจารณา ให้เกิดปัญญา ให้เป็นปัญญา อย่างแท้จริง ก็คือพิจารณา เช่นที่กล่าวมาแล้วนั่น ลูกเอ๋ย นักบวช ควรทำตนให้ถึง สมาธิ เมื่อถึง ฌานของสมาธิแล้ว ควรพิจารณาให้เห็น กฎแห่งกรรมลูก เห็นกรรม ที่ทำเช่นนี้ไม่ดี จะเกิดผลเช่นไร ถ้าทำเช่นนี้ดี จะเกิดผลเช่นไร เมื่อพบเห็น ใคร ที่เขานั้นเจอ กับความทุกข์ยากลำบาก ก็มันเอามา พิจารณาดู ว่าเกิดจากกรรมอะไร เห็นใคร ที่เขาพบกับความสุข ความสงบ หรือว่าพบกับสิ่ง ที่น่ายินดี ก็ลองเอา มาตรวจดูพิจารณาดู ให้รู้ให้เห็น ให้เข้าใจ ตามกฎแห่งกรรม ลูกเอ๋ย มันทวนภพทวนชาติ ในอดีตชาติกาลก่อน เราทำอะไรไว้บ้าง ที่ดี ที่ไม่ดี ปัจจุบันชาตินี้ กรรมที่ส่งผลมานั้น มาจากไหน ทบทวน พิจารณา ให้แจ่มแจ้ง ในเรื่องของ กฎแห่งกรรมลูก ใครด่าเรา เพราะเราเคยด่าใครไว้หรือเปล่า มีคน มาเบียดเบียนเรา เพราะว่าเราเคย เบียดเบียนเขาเอาไว้หรือเปล่า เราต้องหมั่นทำตน ให้เข้าถึง เข้าใจ เรื่องของกฎแห่งกรรม ให้มากลูก มองให้เห็น พิจารณาให้ลึก ลึกแล้ว ก็ให้ตนนั้น ปล่อยวาง เข้าถึง อย่างแท้จริง คือการรู้แจ้ง ในสรรพสิ่งที่เกิด ที่ดับเหล่านั้น โดยไม่สุข ไม่ทุกข์อะไร กับเหตุที่เกิด และเหตุที่ดับ เพราะตนรู้แล้วว่า มันส่งผล มาจากกรรม ตรงไหน ลูกทั้งหลายเอ๋ย เมื่อคนเรานั้น เจอกับเรื่องราวต่างๆมากมาย มีแต่คำถาม ว่าทำไม เราจึงเกิดเป็นเรา จึงไม่เหมือนใครเขา มีแต่คำถาม ว่าทำไมชีวิตของเรา ถึงเป็นแบบนี้ ไม่เป็นแบบนั้น ลูกเอ๋ย เมื่อชีวิตเต็มไปด้วยคำถาม โดยที่หาคำตอบไม่เจอ เราย่อมอยู่อย่างเป็นทุกข์ อยู่อย่างมึนงงไม่เข้าใจ ย่อมเป็นผู้ไม่รู้ ผู้ไม่รู้ ก็คือผู้ไม่มี ปัญญา ลูกเอ๋ย ปัญญายังไม่ก่อเกิด ก็เลยยังทุกข์อยู่ ก็เลยยังงงอยู่ ลูกทั้งหลาย เมื่อเราหาคำตอบ ของที่มาแห่งเราว่า ทำไมเกิดมาเป็นคนนี้ ทำไมจึงมีพ่อมีแม่แบบนี้ ดีไม่ดี ตามเรื่องราวของแต่ละคน ดีเพราะอะไร ไม่ค่อยดีไม่เข้าใจเราเท่าไหร่ เพราะอะไร ทำไมเราจึงเกิดมา อยู่ในครอบครัวที่ยากจน ต้องดิ้นรนขวนขวาย เพราะอะไร ทำไมเราจึงเกิดมา อยู่ในครอบครัวที่ร่ำรวย เพราะอะไร เรามาบวชที่วัดนี้เพื่ออะไร ทำไมจึงมาเจอกับครูบาอาจารย์องค์นี้ องค์นั้นที่สอนสั่งเรา เพราะอะไร มันใช้ปัญญาลูก มันฝึกฝนบวชเข้ามาแล้ว อย่ามัวแต่คิดว่าทำไม่ได้ ลูกเอ๋ย คนที่ตั้งใจอย่างแท้จริงนั้น เขาย่อมทำได้สิลูก ทำได้ด้วยการรู้เห็น คือเกิดญาณรู้ ทำได้ด้วยการรู้เห็น ด้วยสติและปัญญา และรู้เข้าใจมั่นใจ ลูกเอ๋ย คนที่มาแล้วบวช เอาจริงเอาจัง ในการประพฤติปฏิบัติ มุ่งมั่นตั้งใจอย่างแท้จริง เขาย่อมรู้และเข้าใจได้ จงพยายามเถิดลูก พยายามให้มีสมาธิ เมื่อมีสมาธิแล้ว ก็พยายามทบทวน ระลึกค้นหา กฎแห่งกรรม สิ่งที่เป็นเรา สิ่งที่จะดับเรา เพราะในความเป็นจริงแล้วลูก ในจักรวาลวัฏสงสาร การเวียนว่ายตายเกิดนั้น มีกฎที่คลุมทุกดวงจิตเอาไว้ ไม่มีใคร จะหนีพ้นได้เลย ก็คือกฎแห่งกรรม ลูกเอ๋ย เมื่อเราทำตัวของเรา ให้เข้าถึง เข้าใจ เรื่องของกฎแห่งกรรม อย่างชัดเจนแล้ว เราย่อมรู้ดีว่าการทำดี ได้อะไร การทำชั่ว เจออะไร แล้วเรา ย่อมรู้ว่าเราควร ที่จะทำอะไร ลูกเอ๋ย เมื่อมาเป็นนักบวช แต่ไม่ทำตนให้ถึง สมาธิ ไม่พิจารณา ให้ถึงกฎแห่งกรรม อย่างชัดเจนในจิตใจของตน เมื่อนั้นความดี ความสุขความเจริญ ในทางธรรม ย่อมไม่ก่อเกิด กับบุคคลผู้นั้นลูก ฉะนั้นจะมาก จะน้อย จะทำได้แค่ไหน ก็ให้มัน พิจารณาตาม ความรู้ สติปัญญา ความสามารถ ของแต่ละคน ลูกเอ๋ย ถ้าเป็นนักบวช แต่ไม่เชื่อกฎแห่งกรรม แค่นั้นแหละลูก จบแล้ว จบ ในการที่จะเป็นนักบวชที่ดีได้ ประตูแห่งความพ่ายแพ้ ได้เปิดแล้ว ประตูแห่งความสำเร็จ ได้ปิดลง ฉะนั้นลูกเอ๋ย เมื่อบวชมาแล้ว ก็ให้มันพิจารณา เรื่องของกฎแห่งกรรม ให้เข้าถึง เข้าใจ ในเรื่องนี้ให้ได้ลูก เพราะคนคนหนึ่ง ถ้ามีความศรัทธา กับเรื่องของกฎแห่งกรรม คนผู้นั้น ย่อมทำดี ละเว้นต่อการทำชั่วได้ ฉะนั้นลูกทั้งหลาย ผู้มีความตั้งใจเป็นนักบวชที่ดี มีความตั้งใจเจริญ ในหน้าที่ ของการเป็น นักบวช และประสบความสำเร็จ ในการเป็นนักบวช ควรอย่างยิ่ง ที่จะทำตน ให้เข้าถึง เข้าใจ กฎแห่งกรรม ลูกทั้งหลายเอ๋ย การที่จะทำอะไรสักสิ่งหนึ่ง หากเราตั้งใจแล้ว มันไม่ยากหรอกลูก นอกจากว่าเรา ไม่ตั้งใจ ทำในสิ่งนั้นๆให้สำเร็จ ลูกเอ๋ย การรู้กฎแห่งกรรมนั้น ให้ประโยชน์แก่นักบวช อย่างเรา ได้มากมายทีเดียว เพราะตน จะเข้าใจการทำความดี ที่จะเกิดมรรคเกิดผลแก่ตน เป็นอย่างดี เพราะตน จะเข้าใจ กฎแห่งกรรม สิ่งที่จะทำให้ตนตกต่ำ ได้เป็นอย่างดี เมื่อรู้และเข้าใจอย่างแจ่มแจ้ง คุณประโยชน์ ย่อมเกิดแก่ลูก บุคคลผู้รู้แจ้ง เข้าใจกฎแห่งกรรม ย่อมเป็นผู้มีปัญญา หากจะฝึกฝนปัญญา ก็คือการฝึกฝนเช่นนี้แหละลูก ฝึกฝน ให้เรียนรู้เข้าถึงกฎแห่งกรรมโดยการนำเอาพลัง ของสมาธิ หรือกำลังที่ได้มาจาก สมาธิ มาพิจารณากฎแห่งกรรม ให้รู้แจ้งเข้าใจจริง แค่นั้นแหละลูก ลูกก็จะเป็น ผู้มีปัญญาแล้ว และบุคคล ผู้ที่เข้าถึงกฎแห่งกรรม อย่างแท้จริง คือคนที่รู้แล้ว แล้วก็หยุดกระทำในสิ่งที่ไม่ดี ทำแต่ความดีแล้ว จึงถือเป็นผู้รู้ ผู้เข้าใจ เข้าถึงอย่างแท้จริงลูก ไม่ใช่สักแต่ว่ารู้ ทำบาปจะตกนรก ทำดีจะขึ้นสวรรค์ เขาว่ามาอย่างนั้น แต่ตน ก็ไม่เกรงกลัว ก็ยังทำชั่ว ทำตามที่ใจตนปรารถนาอยู่อีก ถ้าเป็นเช่นนั้น เขาไม่ได้เรียกว่า รู้กฎแห่งกรรม รู้แจ้งในกฎข้อนี้ ลูกเอ๋ย บุคคลผู้ที่จะรู้แจ้งในกฎแห่งกรรม แน่นอนว่า ย่อมต้องเป็นคนที่รู้แล้ว และหยุดกระทำความชั่ว สร้างความดี จึงเรียกว่ารู้และเข้าใจในกฎแห่งกรรม จึงเกิดประโยชน์แก่ลูก ลูกเอ๋ย การเรียนรู้กฎแห่งกรรมสำคัญกับนักบวชเช่นนี้แหละลูก และควรทำให้รู้แจ้งในกฎแห่งกรรม ก็เพราะเหตุที่กล่าวมานั้นแหละลูก
สาธุเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ ที่เมตตาทรงแสดงชี้ทางให้ลูกทั้งหลาย ได้เข้าถึงเข้าใจในกฎแห่งกรรม เพื่อนำมาละวาง ในสิ่งไม่ดีที่ทำ สละทิ้งไปเสีย ไม่ต้องทำอีก เพื่อเข้าใจสิ่งที่จะต้องทำดีต่อไป ว่าจะต้องทำดีแบบไหนบ้าง เพื่อปล่อยวางในสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของตน จะได้ไม่ไปหลงยึด หลงทุกข์หลงท้อกับชีวิตของตน เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ ว่าทุกสิ่งและทุกอย่าง มันมาด้วยอำนาจจากกรรมทั้งดีและไม่ดี ที่เคยทำเอาไว้ นักบวชควรตั้งใจพิจารณาให้เห็นกฎแห่งกรรม อยู่เสมอ พิจารณาให้เห็นอย่างชัดเจน แล้วจะสามารถเข้าถึงความดีแห่งการเป็นนักบวช จะสามารถได้รับผลสำเร็จ แห่งการเป็นนักบวชอันสูงสุด เข้าใจแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ แล้วไว้ลูกจะมาเฝ้าทูลถามปัญหาธรรมข้อต่อไปพระพุทธเจ้าค่ะ สาธุ